เปิดตัวเลขผู้อพยพ 4 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทางภาคอีสานพี่ป้านาอาคนไหนอยู่จังหวัดไหนบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับตัวเลขประชาชนอพยพภัยนะคะ สู้รบ 4 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ทั้งหมดกว่า 80,000 คนค่ะทุกคนขอบคุณที่มานะคะ จากเพจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้มีการโพสต์เอาไว้ค่ะ ถึงข้อมูลการอพยพของประชาชนในพื้นที่ทั้งหมด 4 จังหวัดชายแดนนั่นเองนะคะ 1 เลยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อพยพนะคะจากอำเภอบ้านกรวด ไปยังอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะจำนวน 3,800 คนกันเลย 2 นะคะ จังหวัดศรีสะเกษจากอำเภอกันทรลักษ์นะคะ ไปพื้นที่ชั้นในศูนย์อพยพจำนวน 67 แห่งนะคะ ประมาณ 11,861 คนกันเลย 3 จังหวัดสุรินทร์ค่ะ จาก 4 อำเภอชายแดนนะคะ ได้แก่อำเภอพนมดงรัก อำเภอสังขะ อำเภอกาบเชิง และอำเภอบัวเชษ เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ชั้นในด้วยนะ ได้แก่อำเภอพนมดงรัก อำเภอสังขะ อำเภอกาบเชิง จำนวนกว่า 56,000 คนค่ะ 4 นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จากอำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำขุ่นนะคะ ไปยังศูนย์อพยพที่อำเภอเดชอุดมจำนวน 2,742 คนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลณวันที่ 24 กรกฎาคม 68 นั่นเองค่ะ ส่วนตัวบุ๋มนะคะเป็นคนพื้นที่เดชอุดมนะคะ ก็ได้ให้น้องชายนะคะดำเนินการนะคะ ไปแจกจ่ายน้ำดื่ม เล็กๆน้อยๆให้แก่ผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหน่วยทหารแนวหน้าทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ